สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 49baht.com นะคะ ก็มาดูหน้างานกันบ้างดีกว่าเนาะว่าทางร้านเนี่ยปริ้นเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นงานที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นงานปริ้นโฮโลแกรมนะคะ ด้านล่างก็เป็นเนื้อทึบขาวเงานะคะ แล้วก็สติ๊กเกอร์สายเงานะคะทางร้านที่มีบริการอยู่เนาะแล้วก็ในส่วนของ ด้วยระบบงานปริ้นของเรานะคะ เราจะปริ้นด้วยระบบเครื่อง inkjet แบบนี้นะคะ inkjet ความละเอียดสูงนะคะ ก็จะ ให้คุณภาพงานอย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าจะเป็นหมึก Eco Ink นะคะ เวลาที่ปริ้นลงไปเนี่ยเนื้อสติกเกอร์ทุกตัวนะคะ ก็จะกันน้ำรวมถึงหมึกด้วยนะ กันน้ำหมดเลยนะคะ เนื้อสติกเกอร์ก็กันน้ำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ทางร้านเนี่ยจะรับปริ้นเป็นแบบตารางเมตรนะคะ ลูกค้าที่จะสั่งทำเนี่ยก็ ต้องสั่งเริ่มต้นที่1ตารางเมตรนะคะ พอดีเรามีงานตัวอย่างให้เห็นพอดีเลยเป็นแบบสะท้อนแสงแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมเงินเงานะคะ ตัวเงินเงาอย่างที่บอกค่ะก็คือ จะสะท้อนสีรุ้งนะคะ เมื่อกระทบกับแสงนะคะ อันนี้นะคะ สวยงามเลยนะคะแบบนี้นะคะ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะเป็นงานแบบว่า ธรรมดานะคะสติกเกอร์ขาวเงาแบบนี้นะคะ สีสันออกมาก็ สวยงามเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยเป็นสติกเกอร์ติดแปะสินค้าก็ว่ากันไปนะ แล้วก็รวมถึงการใช้งานรูปแบบอื่นๆนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะสอบถามกันมาได้นะ มีไฟล์เราก็รับปริ้นให้ หรือจะเลือกใช้ลายแบบ template ของที่ร้าน เราก็ทำให้ได้นะคะ หรือจะให้เราจัดวางโลโก้ จัดวางข้อความตรงนี้เราก็มีบริการเหมือนกันนะ ซึ่งก็จะมีค่า บริการด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ ของเราเนี่ยจะ ปริ้นเป็นตารางเมตร แต่ว่าเวลาเราจัดส่งนะ เราก็จะตัดซอยนะคะ ถ้าจำนวนไม่เยอะมากเราก็จะตัดซอย ให้ลูกค้านะ แต่ถ้าจำนวนเยอะหน่อยเราก็จะม้วนโลส่งไปให้นะคะ ก็เป็นหนึ่งคลิปนะคะในส่วนของตัว ด้านหน้าเครื่องของเรานะคะ เพราะว่าหลายท่านก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะระบบ inkjet หน้าตาเครื่องเป็นแบบไหนเนาะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกหนึ่งคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ